สวัสดีค่ะ รายงานการอยู่เวรวันนี้นะคะ วันอังคารที่ 24 สิงหาคมนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ ในช่วงเช้าก็มีนักเรียนนะคะ ที่ยังไม่ได้รับเห็ดและใบงานก็ได้มารับเห็ดและใบงานไปแล้วนะคะ แล้วก็จะเหลืออยู่แค่คนเดียวนะคะ ที่ยังไม่มารับนะคะ แล้วก็ณชัยนะคะได้มาซ่อมรั้วนะคะ รอบเสาธงนะคะ แล้วก็มีการทำความสะอาดรอบบริเวณโรงเรียน แล้วก็จัดการเผาขยะเรียบร้อยค่ะ ส่วน สถานการณ์ทั่วไปก็ปกติดีค่ะสำหรับการทำงานในวันนี้นะคะ การทำงานในวันนี้นะคะก็ จะมี3งานหลักด้วยกันนะคะ และก็จะเป็นตารางตัวชี้วัดนะคะ ที่ใช้สอนในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ แล้วก็ มี แบบรายงานนะคะข้าราชการที่มีตัวอยู่จริงนะวันที่1กันยายน64นะคะ แล้วก็ได้ทำการแก้ไขเบสนะคะ ครั้งที่2นะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ส่งไปยังห้องนิเทศออนไลน์นะคะ ในอัปโหลดงานส่งผอ.เรียบร้อยแล้วค่ะ